มือนี้ได้เพิ่นพิเศษเลยได้มือนี้ผมพี่น้องเอ้ยมือนี้ผู้ปลาเจ้าปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้เพิ่นอ่มองวันมองใหญ่อีกสองซันครั้งนั้นกำลังเอาอยู่ผู้บล็อกเป็นง่ายนะผู้อาผัวบ้านเพิ่นขนาดบนนี้นี่ยผูมือแน่ผู้ผู้ป้าเจ้าผู ลอยลอยรอยหบานประเทศไหนก็ว่ามนง่ายเลยพ่อวบ้านพนขนาดเลยทางนั้นทีมงานก็ได้เอาขึ้นนะโอ้พ่อพ่อปนง่ายเลยแต่ว่ามองเป็นมองหย่พี่น้องเนาะการล้งปิ้งกาล้งปิ้งแก้มเล็กเกน้อยแก้มเล้าน ปลากระนองเลี้ยงอะไรแต่ว่าบบาได้หาหึงแล้วพี่น้องเนาะอาติตย์มบ้างเนาะตอนเพิ่อนเอาปลาขึ้นเด้อพี่น้องเด้ออ <c oughs> ทักทายสบายดีภาพบรรยากาศยามเศ้เนานะของวันที่ส2องเออหลัดสีได้ฟาทานุชมเออมาหุ่จักเนาะมาหุ่จักมาเบิง้งอ่าเมื่อนี้แหละ ทั้งมาแปลงมานาเพื่อนเนาะทีมงานนี่แหละกับเจ้าของหนองเพิเอ่อนป่าเพิ่นกับป่าธรรมาติแน่ป่าป่อยได้แ่ป่าลายเรายันบุึกเพิ่นว่าเพิน่นแก้มองฮอบเนื่องเลาอยังบบราณบุึกจกโตนะเพิ่นอย่า,ง,า,ยา <c ười> ยงได้อัออนนั้นแล้ว ลงไล่จักสลามนี่แหละเออลงไล่จักสลามนี่แหละเออคือตรงนี้เราทานผสมเลยเป็นลายพจน์เนี่เออน้องเพื่อนนี่กับโบไก่โบไก่เออโบไก่โบไก่อยู่แถวแถวลักซี่นี่ล่ะแถวแถวลักซี่ลุ่มคอยลักซี่ลงมาเออน้องเพื่อนน้องไงพวกมีต้นไม้กินมากนะนาหลายชนิดนะเออเป็นบอลลินบอลท่องเที่ยวอุดมสมบูรณ์มาเบื้องว่าเมื่อนี่ล่ะเออ นมองแล้วมันเป็นมองแก่แต่ว่ามันป่าแล้วมันบ่ออกจากสลามนี้ท่านผูมม้ชมนะสลามนี้ก็เป็นพักพักกษ์ลกกสลาือ่าไม้แม่ปะเปงอาไม่ตีไปนับเออไม่ตีไปคือเหล่านะเออ,เอ,อดดีนะเพือมัได้ออกไ <laughs> กันบุสายสลิงมัดมัดรถไถดึงฮมนนื็ฮือ้าอฮอเอฮือฮือฮาอะือือฮอฮือฮแก้ขึ้นแฮ้อฮ้ออฮือฮือฮือออมอออฮอฮือ้ือฮือฮือฮือางอือฮือฮืออฮืออฮือฮืออออออเือ ป่ามันมีบอลลี่ไล่ไล่จากนี่มันปัจจะรัสไปหันไล่จากหานบบันปัจจุรัสไปนี่อยู่นั้นอ่อป่าเลี้ยงแต่แค่กันยังสิเอาบะไดรป่าเลี้ยงอะไรมันลักเออป่าเลี้ยงลักได้มันค่อยเลี้ยงนาค่อยต่อนั้นคือกันนั่นแหละเอาแห่ไปบ้านเอาบ้านาาน,นึงน่งเชือกนึงน่งสองเชือกแล,ล้วรถเตืองหัวหานข้าวเบยมันมากิน คือบุมีป่าไะเอ๊แต่ว่าตัวคนมาลักซดแต่แท้มันบมแมนมาลีเออป่าเลี้ยงนี่แหละมาลักได้ลงล้วก็บนเอาคือเราบออะออยังขี้งอแต่ปทิตเนี่ยละยังโคอเล่นรบบ่อาไนี่อืมนะาล้วง่ับฝากคนใหญ่ นีกแล้วมันนั่นมันเนี่ยฮะเฮ้ยโอ้มีตะไบบาทเนี่ยมันรอดบอกเลยมันมันว่ามันรอดบอกรือมันเป็นอะไรเนาะเออบาอมันลักเออมันกับซากดองแล้วเนาะ cái chân luôn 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 cái มันเริ่มมันมันเริ่มออกระบาดนะมันเริ่มออกแล้วเอออืมอืมออื กระงองแล้วจะข้ามาไหมเอเอเอืออืออืออออ้ออ้อ กแล้วจังข้มามมาอีก ไหว่ไว่ไหว่ไว้หนากองมาพี่แน่หเได้ทบมไหวมาทางทีน่อออ มันชุดจตะงคนเน,นาะอาอออออโอ้ยอยู่นนี้เยียบเยียบเข้มกะหางวีมันเตับบังญ่เลย ไปวับฮู้ถ้ามอาตีเอาเยียบนะมันบ่ไดง่ายเดยเออจจดเยียบเมื่อกี้นะเนี่ยเย่ออเยี่ยหากวีมันจีเนนเอามาปไปนไ้เลยปะปะตองบริป้อยบอกปะตอง ออนี่ยป่อยว่าปลาตองเออปลาตองก็ใหญ่ไปเลย,เอ,เ,ลยเออเอะไรอืใ่กับมีสามน้องหักปะเป็นอะไรเดี๋ยวนะอืไปพาตั๊ตาอยู่สวัส์แล้ะกัน ท่านหมอพูว่าผมให้เฮดเวียกนักขับขามาอยู่แต่แค่ลูกอ่ะบุยู่เออดูดขายไม่อยู่กัหนังมือกระโตเส้นหนังมืออทึกเลยค่ะเออยัดทึกล้เสียงบิดบไกบบวกลบเวเออหนังมือเออย่กกระโตลเส้นหันังมือไปอ่าบิดบิดกันนั วัดเข้าละกาย,ยนั่นน่ะแม่นาเขาึงส่งเยอยนี่ตะกี้มันมีมันมีกระปูดไหมตะแคมทางข้าเถียงทางอ่ะม้นอน,น้ไปดนล่ะบ้บานเขากระเที่วพุ่นบ้านไรจัองอ่ะม่าเฮน้องเนนอมันยางเออมันยางง่ายนะย่างย้อยว่ะาอยว่ะางย่งย้อย,อย,ย,ยเออบ้านบักนั้นบ้นบนบรรบานปักอีบรรบรร้านเองบอานคาเฮอเจ้าอะไรนะมีอะไรมาตีกันะ